อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเช้า แม่เสมอสวัสดีครับ บ่าวแอดอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะบ่าวแอด ทักทายยามเช้าเช้านะคะบ่าวแอด แวะมาเติมกำลังใจให้กันเด้อเนาะบ่าวแอดเนาะ กำลังใจให้กันและกัน ขอบคุณนะคะบ่าวแอดแม่เสมอก็กำลังจะไปขึ้นไลฟ์เนาะ โอ้วันนี้อากาศเย็นมากค่ะบ่าวแอด ขอบคุณนะคะขอบคุณบ่าวแอด ขอบคุณเพื่อนเสมอขอบคุณ ทุกเลิฟทุกไลค์ หนาว มันเย็นมันเย็นหัวค่ะ แต่ร่างกายเราก็ ลืมลืมลืมหมวกมาเนาะแต่ร่างกายเราก็ได้วอร์มอบอุ่นอยู่แต่ แต่ว่าหัวมันเย็นมากค่ะคุณ บ่าวแอดเพื่อนเสมอ คุณเผลอใจรักเผลอใจรักนี่น่าจะเป็น น่าจะเป็น รักเนาะคุณรักเนาะ รักปากสี ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ แวะมาเติมกำลังใจให้ ขอบคุณทุกเรื่องทุกอะไรตอนนี้เหงื่อออกแต่ว่าหัวเย็น อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกคนนะคะ มาฮูลาฮูปกันค่ะ ทักทาย ทักทายยามเช้า ออกกำลังกายด้วยฮูลาฮูปกันค่ะ โอ้ยเย็นหัวค่ะ ลืมใส่หมวก หาหมวกไม่เจอ ขอบคุณบ่าวแอด ขอบคุณเพิร์ใจรักหรือน่าจะเป็น ไอ้คุณรัฐภาคซีเนาะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเสมอนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจ ขอบคุณทุกเรื่องไหว้ย่อไหว้ย่อ ไหว้ย่อค่ะไหว้ย่อ รู้สึกว่า กล้องของเราจะหัวสักๆยังไงก็ไม่รู้เด้อพี่น้อง มันมันเหมือนจะมองไม่เห็นนะ ปรับกล้องแป๊บนึงค่ะ โอเค โอเค น่าจะได้แล้วนะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะบ่าวแอดเพื่อนเสมอก็น่าจะไปขึ้นเวทีแล้ว ออกกำลังกาย ยามเช้า ฮูลาฮูปค่ะ ฮูลาฮูปยามเช้า ทักทายยามเช้าเช้า ด้วยฮูลาฮูปค่ะ อุ่นอุ่น อุ่นอุ่นเพราะว่าเราใส่เสื้อกันหนาวแต่หัว หัวไม่มีอะไรใส่เย็น หัวจะเย็นมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกเรื่องทุกใจ และมาเติมกำลังใจให้กันนะจ๊ะ โยโย่โย โยโยโย โยโย โยโยโยเฮ้ยหัวเย็นค่ะพี่น้อง หัวเย็นหัวเย็น โยโยโย โยโย โอ้ อากาศเย็นอากาศเย็น อากาศเย็นยามเช้าเช้าค่ะ ทักทายยามเช้านะคะ อากาศเย็นเย็น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณเผลอใจล่าขอบคุณเพื่อนเสมอ love หก love หก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ วายย่อค่ะวายย่ออากาศหนาวหนาวหัวค่ะ เพราะว่า มันหนาว <laughs> ไม่ลมค่ะ สองสามวันวันนี้หนาวเป็นหนาว หนาวเย็นหนาวละเยือกละเยือก ขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกเรื่องทุกไลฟ์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ มาส่งให้เนาะ ขอบคุณทุก คนมาออกกำลังกายฮูลาฮูป ลดไขมันหน้าท้องกันค่ะ <laughs> ลดไขมันหน้าท้อง